เรียนพลตำรวจโทธนพลศรีโสภารองจเรตำรวจแห่งชาติ จเรตำรวจรักษาราชการแทนจเรตำรวจหัวหน้าจเรตำรวจผู้บังคับบัญชาและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับกับผมพันตำรวจเอกวุฒิชาติบุตรศรีภูมิผู้กำกับการฝ่ายยุทธศาสตร์กองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ ในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดการอบรมขอขอบพระคุณท่านรองจเรตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชา เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเตรียมความพร้อมผู้ตรวจราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ครับ การอบรมในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ผู้ตรวจราชการมีความเข้าใจในแบบตรวจราชการแผนการตรวจราชการและวิธีการตรวจราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อนำไปใช้ตรวจราชการของหน่วยงานในสังกัดครับ โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น ในห้องประชุมนะครับ มีผู้แทนจากกองบัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ดจำนวนเจ็ดสิบหกท่าน ผู้ตรวจราชการกองตรวจราชการหนึ่งถึงสิบ จำนวนสองร้อยท่าน และผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายของผู้แทนหน่วยระดับบชและบกจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยห้าสิบท่านครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญพลตำรวจโทธนพลศรีโสภารองจเรตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการเตรียมความพร้อมผู้ตรวจราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมทั้งให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการราชการแก่ผู้เข้ารับการอบรมต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ
จเรตำรวจรักษาราชการแทนหัวหน้าจเรตำรวจ จเรตำรวจรองผู้บัญชาการ รองจเรตำรวจผู้บังคับการ และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอบรมเตรียมความพร้อม ผู้ตรวจราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงรูปแบบการตรวจราชการ เพื่อให้สอดรับกับแนวนโยบาย หนึ่ง หก เก้า ของท่านผบตร และจะมีการกำหนด แบบตรวจขึ้นใหม่ที่เป็นการเฉพาะของจเรตำรวจเอง สำหรับใช้ในการตรวจประเมินการปฏิบัติงานทั้ง ห้า สายงาน เพื่อให้หน่วยงานที่ได้รับการตรวจราชการ อย่างทั่วถึง ครอบคลุม และทำให้สามารถติดตามปรับปรุงการปฏิบัติงาน ที่ยังเป็นปัญหาข้อบกพร่อง โดยจะมีการรายงานให้ สำนักงานตำรวจทราบผลการตรวจราชการด้วย ทั้งนี้เพื่อแสวงหา หน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยม สามารถเป็นแบบอย่าง ให้แก่หน่วยอื่นๆ เพื่อที่เป็นการพัฒนาต่อยอดแก้ปัญหา ภายในหน่วยต่อไปได้ ในโอกาสนี้กระผมขอชื่นชม คณะจัดโครงการที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของการตรวจราชการ และการจัดอบรมให้ผู้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติได้ถูกต้อง พร้อมทั้งขอขอบคุณวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ที่กรุณาสละเวลาและให้เกียรติมาร่วมถ่ายทอดให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม สุดท้ายนี้ ขอให้การจัดการอบรมในครั้งนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผม ขอเปิดโครงการอบรมเตรียมความพร้อมผู้ตรวจราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครั้งนี้ครับ